โอ้ยหลายคู่เหลือเกินในวงการบันเทิงนะคะ อย่างเจมส์จีนะก็แต่งกับสาวโฟมไปแล้วนะคะ
อืม
นี่คู่นี้ยาย่ากับณเดชน์ก็เตรียมแต่ง แล้วหนุ่มบอย
ค่ะ
ปกรณ์กับสาวเฟย์เป็นไงบ้างคุณผู้ชม
อืม
ไปเช็คหัวใจกันหน่อยแล้วยังใกล้หรือยังจ๊ะใกล้ถึงงานวิวาห์หรือยังคุณผู้ชม อาจจะเป็นคู่ต่อไปก็ได้นะเพราะว่าดูแล้วเนี่ยบอกเลยว่าอายุอานามความพร้อมเฮียบอย
ค่ะ
ก็ดูมีภาษีมากกว่าใครนะคุณ
นี่
แถมเราไปแอบรู้ความลับมาด้วยว่าหลังทริปปีใหม่ที่เฮียบอยกับน้องเฟย์แล้วก็ครอบครัวเนี่ยไปเที่ยวฮ่องกงมา 3 วัน
ค่ะ เออ
หลังจากนั้นฮ่องกงปุ๊บ อุ้ย อียิปต์ต่อเลย
นี่อย่าบอกนะว่ามันต้องมีสักที่แหละที่คุกเข่าขอแต่งงาน
ไปดูสฟิงค์ มันอาจจะดูหน้าพีระมิดก็ได้
เออ
คุณผู้ชมอ่ะหลังจากนั้นคุณบอยเนี่ยนะ ก็จะเตรียมพาหวานใจไปแดนอียิปต์ค่ะ
ค่ะ เออ
งานนี้จะมีเซอร์ไพรส์คุกเข่าขอแต่งงานแบบหน้าสฟิงค์หรือเปล่า แล้วทริปนี้มันมีที่มาอย่างไรไปฟังเฮียบอยกันเลยค่ะ
ผมอยากไป ก็เลยลองชวนน้องดูว่าแต่น้องก็สนใจคือแบบเป็นอียิปต์แบบ มันเป็นประเทศที่หมายถึงว่า ใช่มัน unseen แล้วมีประวัติศาสตร์ยาวนานปกติแล้วบางทีเราไปกินข้าวเฟย์ก็มากินด้วยแล้วอย่างเงี้ยพอบางทีไปเที่ยวก็ไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยครับน้องวิวอ่ะ เขาทำรายการแล้วเขาก็ทำทริปด้วยทำทัวร์ไปอียิปต์ผมมาดูรายการผมก็เลยติดต่อน้องไป ส่วนตัวแล้วอ่ะเราก็รู้สึกว่าในชีวิตหนึ่งอ่ะเราก็อยากจะไปเห็นสิ่งมหัศจรรย์ของโลกไปเห็นพีระมิดไปเห็นสฟิงซ์อะไรอย่างเงี้ยเนาะที่แบบ มันเป็นสิ่งที่แบบน่าค้นหาอยากรู้อะไรอย่างเงี้ย
พีระมิดเอ่ยสฟิงค์เอ่ยเขาอาจจะขอแต่งงานกันระหว่างล่องแม่น้ำไนล์ก็ได้เอ้
ค่ะ นี่
ยโรแมนติก
อุ๊ยกลับมาก็ถ่ายพรีเวดดิ้งมาแล้วเนาะเออ
อย่างเราก็คลองแสนแสบก่อนละกันใกล้ๆ
อืมอุดจมูกแป๊บเออ
เอ้ ย